สวัสดีจ้าเมื่อนี้มากินหมกหน่อไม้น้ำยายจ้า วันนี้กินหมกหน่อไม้กับคุณแม่นะคะ หมกหน่อไม้แบบบานๆแบบเหนียวตุยๆนะแม่พี่น้อง มาเด้อจ้าฟังไทยฟังลาว หรือว่าฟังต่างประเทศนะคะ สาวน้องขอบคุณหลายๆนะคะที่เขามาติดตามสาวน้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ อยู่ต่างประเทศก็สิบ่ค่อยได้กินอืม แนวบ้านๆเฮาไปไหนมาเด้อค่ะมากินนำกัน มื้อนี้กินข้าวนำยาย
หัวใจสิตายสิยั่ง
อืม ได้นะคะเอาเอานั่งเลย
โอ้กูนั่งง่ะ
เออนั่งเลย สินั่งหยังนั่งดีๆแล้วนั่งแม่นั่ง
ขากู
ผู้เฒ่าเก่า อืม ว่าสิลดหุ่น
จะดัก บาดนี้กินสองสามมื้อกิน
อืม
กุ้ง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 
อันนี้ตำทะเลแล้วกินปลาหมึกย่างมากินกับข้าว อืม แล้วก็เสียบ้านห้อง แม่ว่าแม่ไม่ไม่เพียติมันคือหวานแต่
อืมมันก็คือ
มันคือหวานแต่จ้ะ
มันก็ปง หวานจนน้ำฝน
อืมกินกับหอยนางรมนะพี่น้องอืม เป็นจะแซ่บฮะ
มันก็ปง
อืมลูกโดด อืมเนี่ย เผ็ด
กินอ่างคน
โอ้ยแม่ยุ่งเจ้าคือว่าจะซื้ออัน ไฟมาอยู่
ไม่เฮียน
ฮะ
ไม่เฮียน
เราก็บ่เสียบข้างนอกเนี่ย ยุงหลายหลายพี่น้อง ยุงมีแต่ตัวบักใหญ่ๆแหม มันฝนตกแล้วนะ
ผู้ใดผู้ใดบ่มี นั่น ตรงใดบ่มียุงมาเอาไปเฮ็ดหน้าเด้อ ไถหน้า มันตัวใหญ่
ฮะ
มันตัวใหญ่ไปไถหน้า
<laughs> ยายว่า ทางใดบ่มี อิหยังก่อน
ยุงตัวใหญ่
บ่มียุงตัวใหญ่ มาเอาทางขอนแก่นเด้อค่ะยุงตัวใหญ่เอาไปช่วยไถนาได้บ่เนาะยายว่า <laughs> แม่จะอิ่มแล้วจะก็บ่กิน
เนาะ
อืม ใส่ฮอด ผงมหัศจรรย์ ผมพระพันปี
คัดสมาธิได้
หนังเฮียนเจ้าของ แซ่บๆพี่น้อง
มันร่างสด
อืมสาวน้องลืมบอกอันสุฟัง เย่อัน กินแซ่บแบบนัวๆนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แบบว่า อัน คอมเมนต์ตอบตอบกับสาวน้องอันนั่นแหม สาวน้องเฮ็ดคลิปมาหรือว่าแบบไปคอมเมนต์อิหยังจั่งซี้แหมส่วนมากช่องอื่นบ่บ่ค่อยได้อันนั้นแหม แย่นครูจุ๋ยนั่นแหมค่ะกินแซ่บแบบนัวๆโอ้ขอบคุณเพิ่นหลายๆค่ะเพิ่นตอบกลับคอมเมนต์ดีใจหลาย ที่แบบว่าเพิ่นยังได้เห็นคอมเมนต์เราจั่งซี้แหม อืมยายก็หมดแล้วแต่น้องก็หมดแล้ว อืม แซ่บ เอาบ่
วิ่งเข้มตัวนี้หวานเนาะ
เอา ไปกินมาหวานเลยเจ้
ออกหวานเนาะ
อืม สาวน้องขอลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะนะคะเนอะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>